ช่วงศตวรรษที่ 19 ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการเข้าไปบุกเบิกภาคตะวันตกของอเมริกา ที่ซึ่งกฎหมายยังดูแลไม่ทั่วถึง ในบรรดาอาชญากรชาวตะวันตกหลายคนก็มักจะถูกมองว่าเป็นโจรที่กล้าหาญและเป็นนักฆ่าที่มีไหวพริบ คาวบอยนอกรีตเหล่านี้มีชื่อเสียงมาจากการปล้นสะดม ทั้งธนาคารและรถไฟ บ้างก็ปล้นแต่คนรวยราวกับว่าเป็นโรบินฮู้ด และเรื่องราวของพวกเขานั้นแทบจะจับจองพื้นที่ในหน้าหนังสือพิมพ์ของอเมริกันในยุคแรกๆ อีกทั้งยังได้รับการสืบสานตำนานในรูปแบบต่างๆ มากมายในเวลาต่อมา ไม่ว่าจะเป็นในนวนิยาย รายการทีวี และภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ได้นำชีวประวัติของโจรเหล่านี้ มาดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับการเป็นอุดมคติแบบปัจเจกชน และจิตวิญญาณแห่งการบุกเบิก และในวันนี้ AbdulThaiTube ได้คัดสรรเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ชมกันใน 4 โจรป่าตะวันตกในตำนาน จะมีใครบ้างไปชมกันครับ 1. Jesse James Jesse James เกิดในเคลย์เคาน์ตี้ รัฐมิสซูรี ในปี 1847 เขาเติบโตมาจากครอบครัวทาสที่ให้การสนับสนุนฝ่ายสมาพันธรัฐแห่งอเมริกา ซึ่งเป็นกลุ่มที่แบ่งแยกดินแดนออกเป็นสมาพันธรัฐ และสนับสนุนสิทธิของมลรัฐ หรือเรียกฝ่ายนี้สั้นๆว่าฝ่ายใต้ ในช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกา เมื่อตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นช่วงปี 1864 เจมส์และแฟรงค์น้องชายของเขาได้เข้าร่วมหน่วยรบแบบกองโจรที่รับผิดชอบในการซุ่มสังหารทหารของฝ่ายเหนือ ซึ่งก็ได้สังหารไปหลายสิบนาย นักประวัติศาสตร์บางคนกล่าวว่าเจมส์ไม่เคยหยุดต่อสู้ในสงครามกลางเมือง โดยได้เปลี่ยนความโกรธแค้นของเขาจากความพ่ายแพ้ของฝ่ายใต้ ให้เป็นอาชีพที่ทำการปล้นสะดมธนาคาร รถไฟ และรถม้าในบางครั้งเขาก็มองว่าตัวเองเป็นโรบินฮูดสมัยใหม่ โดยปล้นจากนักการเมืองหรือผู้สนับสนุนความก้าวหน้า และนำมามอบให้แก่คนยากจน ตามรายงานของสมาคมประวัติศาสตร์แห่งรัฐมิสซูรีกล่าวว่า แก๊งของเจมส์ที่ชื่อยังเกอร์แก๊งทำงานกันอย่างเป็นระบบและกว้างขวางตั้งแต่รัฐไอโอวา เท็กซัส ไปจนถึงเวสต์เวอร์จิเนีย โดยรวมแล้วในระหว่างปี 1860 จนถึง 1882 เชื่อกันว่าพวกเขาได้ก่ออาชญากรรมปล้นธนาคารและรถไฟมากกว่า 20 ครั้ง โดยมีมูลค่าการปล้นรวมกันแล้วประมาณ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่พวกเขามักจะเน้นไปที่การปล้นตู้เซฟรถไฟมากกว่าการปล้นผู้โดยสารทีละคน ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้พวกเขานั้นได้สังหารผู้คนนับไม่ถ้วนที่ขวางทางการปล้นของพวกเขาอย่างไร้ความปราณี ตำนานของเจมส์โด่งดังขึ้นมาได้จากการช่วยเหลือของจอห์นนิวแมนเอ็ดเวิร์ดบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ที่ร่วมใจจะสืบสานตำนานโรบินฮูดของเจมส์โดยการตีพิมพ์เผยแพร่จดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนโดยเจมส์ว่าเราไม่ใช่หัวขโมยแต่เราเป็นโจรที่กล้าหาญผมภูมิใจในชื่อนี้เพราะอเล็กซานเดอร์มหาราชก็เป็นโจรที่กล้าหาญรวมถึงจูเลียสซีซ่าและนโปเลียนโบนาปาร์ตอีกด้วยในขณะเดียวกันเรื่องที่กล่าวว่าเขาปล้นทรัพย์สินมาจากคนรวยอาจจะเป็นเรื่องที่ยืนยันได้แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่กล่าวว่าเจมส์มอบเงินให้กับคนจนเลย ในปี 1881 ผู้ว่าการรัฐมิสซูรีออกรางวัลค่าหัวจำนวน 10,000 ดอลลาร์สำหรับการจับกุม Jesse James และน้องชายจนกระทั่งในวันที่ 3 เมษายน ปี 1882 เมื่อเขาอายุได้ 34 ปีก็ถูกยิงเสียชีวิตโดยโรเบิร์ตฟอร์ดหนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาเองซึ่งต่อมาก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมแต่ก็ได้รับการอภัยโทษจากผู้ว่าในเวลาต่อมา 2. Billy the Kid มีตำนานที่พูดถึงโจรป่าตะวันตกผู้นี้ว่าเขาเป็นคนนอกรีตเป็นศิลปินในคราบของฆาตกรเขาได้สังหารผู้คนไปเกือบ10 คนก่อนที่เขาจะอายุ 21 ปีและนั่นก็เป็นอายุที่เขาเสียชีวิตชื่อเดิมของเขาคือเฮนรี่แมคคาทีซึ่งต่อมาก็รู้จักกันในชื่อวิลเลียมบอนนี่หรือ Billy the Kid ว่ากันว่า Billy the Kid น่าจะเกิดในนิวยอร์กซิตี้ในปี 1859 ต่อมาก็ได้ย้ายไปอินเดียนาแคนซัสและเดนเวอร์ก่อนที่ครอบครัวของเขาจะตั้งรกรากในซานตาเฟ่รัฐนิวเม็กซิโกหลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิตเขากำพร้าตั้งแต่เป็นวัยรุ่นได้ก้าวเข้าสู่วงจรของการปล้นสะดมภายหลังจากการถูกจับกุมเมื่อเดือนกันยายนปี 1875 ในข้อหาขโมยเสื้อผ้าจากร้านซักรีดของชาวจีนมีรายงานว่าเขาได้แหกคุกผ่านปล่องไฟในเรือนจำและหลบหนีไปได้ในที่สุดต่อมาเขาก็เดินทางไปยังแอริโซนา ในปี 1876 เขาได้เข้าร่วมกับแก๊งในแอริโซนาที่ขึ้นชื่อเรื่องของการขโมยม้าและในปีต่อมาเขาก็ต้องหนีกลับบ้านที่นิวเม็กซิโกอีกครั้งหลังจากถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมช่างตีเหล็กและได้ไปเข้าร่วมกับกลุ่มโจรอีกกลุ่มหนึ่งในปี 1878 เขาได้สมัครเข้าร่วมกองทหารที่เรียกว่า Regulators ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นการแก้แค้นให้แก่ชาวฟาร์มปศุสัตว์ที่ถูกฆ่าตายจึงทำให้เขาต้องเข้าร่วมในสงครามลินคอล์นเคาน์ตี้ในปี 1880 และนั่นก็ทำให้ชื่อของเขาถูกเผยแพร่ในหนังสือพิมพ์ไปทั่วประเทศ นักเขียนบิลมาร์คลีย์เขียนไว้ในหนังสือของเขาว่าบิลลี่กลายเป็นสัญลักษณ์ของคนนอกรีตในอเมริกาเขาคือเด็กชายตัวเล็กๆที่ต่อสู้กับทุกโอกาสเขาเป็นเยาวชนที่เดินทางผิดซึ่งลุกขึ้นต่อสู้กับรัฐบาลที่ทุจริตและกองกำลังทางธุรกิจที่เขาได้ก้มหน้าก้มตาพยายามที่จะทำลายล้าง ด้วยเงินรางวัลค่าหัวของเขาที่ 500 ดอลลาร์สหรัฐ เขาก็ถูกยิงโดยนายอำเภอแพท การ์เรตในขณะที่กำลังหลบหนีอยู่ในรัฐนิวเม็กซิโกเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม ปี 1881 3. Belle Starr ไมราเมเบล เชอร์รี่สตาร์เกิดในตระกูลที่มีฐานะดีและสนับสนุนฝ่ายสมาพันธรัฐ เธอเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Belle Starr หรือในฉายาราชินีจอมโจร ในปี 1864 ขณะที่เธอเป็นวัยรุ่น บ้านของครอบครัวเธอที่เมืองไซอิน รัฐเท็กซัส ถูกใช้เป็นที่หลบภัยให้แก่อาชญากรชื่อดังอย่าง Jesse James และน้องชายของเขา หลังจากที่ Belle Starr และแซมสตาร์สามีชาวอินเดียแดงเผ่าเชอโรคีของเธอถูกตั้งข้อหาว่าขโมยม้าซึ่งเป็นโทษของทางรัฐบาลกลางที่เธอและเขาได้รับในปี 1886 แต่ด้วยทักษะทางกฎหมายของเธอจึงทำให้เธอได้หลุดพ้นจากความผิด แต่ในระหว่างนั้นสามีของเธอก็ถูกตำรวจยิงจนเสียชีวิต สตาร์เองก็ถูกสังหารเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 1889 ในวัย 40 ปี ใกล้กับกระท่อมโอกลาโฮมาในเชโรคี บางคนสงสัยว่าเอ็ด รีดลูกชายของเธอเป็นคนลงมือ ซึ่งสมาคมประวัติศาสตร์แห่งรัฐเท็กซัสยืนยันว่าม้าของเธอนั้นเพิ่งถูกทรมาน แล้วเธอคงจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ จึงอาจจะเป็นเหตุให้เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามคดีอาชญากรรมนี้ก็ไม่เคยได้รับการคลี่คลาย 4. Butch Cassidy โรเบิร์ต เลอรอย ปาร์เกอร์ เกิดในปี 1866 ในเมืองเซอร์เคิลวิลล์ รัฐยูทาห์ เมื่อเขาอายุได้ 14 ปี เขาก็ได้ใช้ชื่อเล่นว่า Butch Cassidy โดยเป็นการตั้งตามนามสกุลของไมค์ แคสซิดี ผู้ที่เขาได้รู้จักในฐานะโจรขโมยวัว และเป็นพี่เลี้ยงของเขาในฟาร์มปศุสัตว์ที่เขาทำงาน ในวันที่ 24 มิถุนายน ปี 1889 เขาได้บุกไปที่เทลลูไรด์ รัฐโคโลราโด พร้อมกับชายอีก 3 คน เพื่อทำการก่ออาชญากรรมครั้งใหญ่ครั้งแรกของเขา โดยการปล้นธนาคาร ซึ่งพวกเขาทั้ง 3 คนปล้นเงินไปได้ประมาณ 20,000 ดอลลาร์ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นจำนวนที่มากในสมัยนั้น จนทำให้ทางการเริ่มไล่ล่าเขา หลังจากชื่อเสียงเริ่มโด่งดังขึ้น เขาก็เริ่มเพิ่มสมาชิกคาวบอยนอกกฎหมายเข้ามาในแก๊งของเขาทันที ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโจรชื่อดังที่รู้จักกันในชื่อ Sundance Kid เข้ามาร่วมภายใต้แก๊งของบุชที่ชื่อ Wild Bunch ในปี 1894 เขาต้องติดคุกเป็นเวลา 18 เดือน ข้อหาขโมยม้า หลังจากออกจากคุกมาได้ในปี 1896 แก๊งไวท์บันช์ของบุชก็ได้ทำการปล้นธนาคารมงเปริเยในรัฐไอดาโฮโดยขโมยเงินไปได้ 7,000 ดอลลาร์ แก๊งของเขาก็ทำการปล้นสะดมอีกหลายแห่งทั่วภาคตะวันตกเฉียงใต้ รวมถึงการปล้นครั้งใหญ่ที่ได้เงินถึง 70,000 ดอลลาร์ในการโจรกรรมรถไฟริโอแกรนในรัฐนิวเม็กซิโก เมื่อตำรวจเร่งตามล่าบุชและซันแดนที่หนีไปยังอาร์เจนตินาในที่สุดพวกเขาก็ต้องหาเงินโดยการกลับไปปล้นรถไฟอีกครั้ง และนั่นก็ทำให้หลายฝ่ายเชื่อกันว่าพวกเขาได้เสียชีวิตลงในปี 1908 ภาพยนตร์ในปี 1969 นำแสดงโดยโรเบิร์ต เรดฟอร์กและพอล นิวแมน เป็นเรื่องราวที่พวกเขาทั้งคู่ได้เสียชีวิตจากการดวลปืนในโบลิเวีย แต่นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่กล่าวว่าในเรื่องนี้บุชและซันแดนซ์ถูกทำให้เป็นตำนานจนเกินจริง ขณะที่หลายๆคนเชื่อกันว่าในชีวิตจริงบุชและซันแดนซ์หนีรอดไปได้และใช้ชีวิตด้วยการเปลี่ยนชื่อ